เบิ่งคักๆว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่ค่ะ มันเป็นคือจั่งกระท่อมทำใจนี่แหม กระท่อมน้อยสิโอ้บ่ได้กระท่อมน้อย เป็นกระท่อมน้อยกระท่อมทำใจไปติ โอ้ยสายออกก่อน ก็ปานว่ากระท่อมทำใจเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งดู แดดร้อนแรงหลาย ออกจากร่มไม้ก็บ่ได้ ดอกบัวกำลังบาน ทางอิหยังคือสวยคืองามแท้ มันก็เฮ็ดให้เราเบิ่งงามงามเนาะ พู้นน่ะ สุดสวยงดงามเลย เป็นอิหยังสวยๆงามๆก็อยาก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ผู้อยู่บ้านก็บ่ต้องไปก็เบิ่งอยู่บ้านก็ได้ ผู้ใดไปเลาะไป ทางใดนี่ก็สิถ่ายมาสู่เบิ่งดอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ไปหาถ่ายรูปมาให้เบิ่งให้ชม ก็สิได้มีแรงมีกำลังใจ พู้นเด็กน้อยเนตรนารีก็พากันไปย่างตากแดดพู้นน่ะ ไปลูกหลาคนสวยคนงามเรียนเก่งๆเด้อลูกเด้อ เรียนเก่งๆเด้ออีหลาคำแพง อย่าขี้ดื้อเด้อลูกเด้อ เรียนหนังสือตั้งใจเรียน จบออกมาได้ทำการทำงานดูแลพ่อแม่ตัวลูก พ่อแม่เฒ่าแก่แล้วก็ต้องดูแลเพิ่นทำการทำงาน เพิ่นเลี้ยงมาแล้วก็ต้องเลี้ยงตอบแทนเพิ่นไป เงินทองก็อย่าได้ให้เพิ่นขอ เพิ่นบ่ได้อยากอะไรมากมายดอก กำลังแรงใจซื่อๆนี่ล่ะเงินที่ลูกเต้าป้อนใส่มือน่ะ บ่ได้อยากได้ของลูกมากมายดอก มีหลายเท่าใดแฮ่งอยากให้แต่ลูก เป็นคนดีเด้อลูกเด้อผู้ใดก็ได้ขอให้เป็นคนดีคนดัง มันดอกอันนี้ดู ดอกหญ้าแฝก ดอกหญ้าแฝกสวยงามเนาะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะสวยงามบ่ค่ะเป็นซอยกันนะ สวยงามบ่ค่ะสวยงามบ่ก็ได้ สวยไหมสวยไหม ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ซอยกันได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ชีวิตพบแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ ทุกๆคน ที่เมตตาสงสารกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องสวยๆงามๆนี่เด้อค่ะเด้อ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ได้ ดอกบัวก็งามๆนะสีขาวสะอาดเลย ถ่ายใกล้ๆกันนะ ดอกบัวสีขาวสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ สีชมพูอ่อน สวยบ่ค่ะสวยบ่ สาธุองค์พระพรหมก็ได้ขอให้ชีวิตสดใสรุ่งเรือง FC พี่น้องป้องปายที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์ ก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ องค์พระพรหมก็ได้ โอ้ยแดดร้อนแดดร้อนแดดร้อนเข้าร่มกัน โอ้ยเข้าร่มกันจ้าเข้าร่มก่อนเข้าร่มกันค่ะเข้าร่มกันพี่น้องเอ้ยเข้าร่มกันเด้อค่ะร้อนแฮง ร้อนหลาย แดดร้อนคักแดดร้อนคัก โอ้ย ทางอื่นร้อนบ่น้อกันเนาะ ทางเมืองอุดรสมร้อนคักแท้ พู้นน่ะกระท่อมทำใจกับพ่อปันกระท่อมทำใจ มีแต่รูปหัวใจ โอ้ยเย็นเด้เข้ามานี่ หมากทับทิมนะคะ หมากทับทิม หมากทับทิมหมากทับทิม แดดร้อนหลายออกแดดก็บ่ได้ถ่ายอยู่ในฮ่มนี่แหละค่ะถ่ายอยู่ในฮ่มนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แดดร้อนแห้งหลาย แดดร้อนมันจะปิ้งตาได้ไหม คลิปนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปหามาให้เบิ่งให้ชมนำกันอีกก็ค่ะ เบิ่งแดดทุกคนนะสิถ่ายแดดให้เบิ่ง แดดโพดแดดโพ รถกะแล่นบ่หยุดจักเทื่อ ฮ้อนก็ฮ้อน อันนี้ก็เนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ